ถึงแล้วครับบะหมี่จับกังครับ35 บาทพิเศษ 45
ไม่เอาหมูนะ One two three ผักใบใบ
สั่งยังไงพี่สั่งตรงนี้เลยเนาะ
สั่งดังๆมาแล้วได้ยินจะทำให้
<laughs> เอาธรรมดาด้วยเอาพิเศษด้วยหนึ่งครับพี่
ครับผมไปนั่งเลยครับ
ครับผม
อ่ะผักใบใบ
โอ้โหเตาสุดยอด
พิเศษธรรมดา
เอาธรรมดาเอาเป็นพิเศษถ้วยหนึ่งแล้วกันครับ
เอาไปให้เฮียเขาเฮียนั่งได้ตรงนี้ตรงนี้
พิเศษได้ปะ
Yes เหรอ
ฝรั่งมากินเยอะไหมพี่
นะ
ฝรั่งมากินเยอะไหม
มีเยอะมีเยอะมีเยอะมาเป็นทัวร์เลย
เยอะนะ จริงเหรอ
ใช่ใช่ ผมรู้จักไกด์หลายคน ใครรู้จักผมไม่ใช่ผมรู้จักไกด์
45 อ๋อจ่ายตังค์เลยเหรอพี่
ครับพิเศษเก็บตังค์ก่อนครับ
ครับผม
วันนี้เขามา
วันนี้มากี่ทัวร์พี่
วันนี้มาสองกรุ๊ปสองก๊ก
รอกี่คนน่ะ
8 คนแล้วก็6-7 คน ไอตัวขาวๆ
โอ้โหนี่ครับบะหมี่จับกัง มันมีน้ำซุปเหรอ
ต้องสั่งแห้ง
มัน มีน้ำซุปไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเป็นอย่างนี้เลย
มีครับ
เอาน้ำซุปน้ำซุป
ฮะ น้ำซุป
เฮีย
ก็ไปสิใครเขาว่าอะไร
ขอน้ำซุปหน่อยเฮีย
ก็ไปสิใครเขาว่าอะไร ใครเขาว่าอะไรเอาไปดิเอาไปให้เฮียไป
นี่ครับ
ขอบคุณครับวางเลยพี่ขอบคุณครับครับผม เยี่ยม อันนี้พิเศษ มีอะไรบ้าง
ยัง
อะไรกวางตุ้ง ใช่ไหม
ได้ประกาศกวางตุ้ง
ลูกยังจดจำเสมอ
ดูครับ
ขอโทษด้วยนะ
ไม่หาไปไหน โอ้ยร้อน
ไป
อารมณ์ดีจริงๆ
ใช่ใช่สองเส้น ดังสองเส้นสีขาว
ดูครับมัน นี่คือเส้นบะหมี่ของเขานะ นี่พิเศษนะ นี่ มันจะประมาณนี้แหละ กิน
อย่าได้
ถ่ายรูปหน่อยบะหมี่จับกัง
ไร
จับกัง noodle ครับ The signature is they got a lot because in the past they sell for the labor, so the labor they have no money, a little bit money, and they wanna eat
คำสอน ที่ว่า
eat eat more. How can I say?
ลูกเอ๋ย
นะ
ฟังคำ
ต้องฟัง
เลี้ยงตัวเองได้
เส้นไม่ขึ้นเหรอ
ว่าไงจ๊ะสาวสวย คนสวยวันนี้ทำไมใส่เสื้อสวยจัง
น้ำจิ้มอร่อย เอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำซุป
นะ
แต่ว่าเทผสมกันดีไหมเธอ
ไปตั้งทำไมมันเปื้อน
หรือว่าเขากินแห้งวะ
ใส่ถาดจ้า
น้ำซุปอร่อยจริง
หนูว่าเขากินแห้งกัน
ตั้งบนโต๊ะดิตั้งบนโต๊ะดิ เออ เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
อร่อย
ก็ซื้อมาลวกเองดิไม่เยอะ กี่เอากินชามหนึ่งเหรอ
หมูอร่อย
กลับบ้าน กลับบ้านเหรอโอ้ย ทำไมเอาถุงมาเองวัวก็มีถุงให้อยู่ โอ้โหป๋า50 บาทเอาถุงนี้มา
น้ำซุปอร่อยมากชอบน้ำซุป น้ำซุปอร่อย
50 บาทเอาถุงนี้มา
ฉันว่านี่เทใส่เนี่ย
อืม
จริงไหมรู้ว่าไหม
อะไร
เนาะ
เอาถุงนี้มา
หรือไม่ก็กินแบบญี่ปุ่น คีบเส้นมา
เราจะมาก็
แล้วก็เออแล้วก็ลงให้มันพอมันมีในรสอ่ะ
หัวเราะดิ
อืม
อ่ะจะลองก่อนฉันว่าน้ำซุปอร่อย
เอาไปผมให้50 บาทนะ
นี่วิธีกินครับ
มันไม่เย็นอ่ะ
ใช่
เอานี่แหละ
กินกัน3 วันก็ไม่หมดนะครับเส้น
50 บาท แล้วเอาใส่ถุงเข้าไป
เนี่ย
ทำไมโอ้โห
จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเธอ
ใครให้สูบบุหรี่ในร้านอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไม้เดียวเลยเนี่ยเด็กคนนี้ เด็กคนนี้สูบบุหรี่โดนไม้เดียวเลยนี่
หมูเธออร่อยมาก
เดินไปตรงนู้น คุณป้าเดินไปตรงนู้นดู
มันเย็นๆเนาะ
ตรงนี้เดี๋ยวตำรวจก็มาจับ
โอ้ยลื่นมากเลย แซ่บ อร่อยครับ very good
ตามธรรมดาคืออะไร
noodle especially the soup.
อีกกินนี่อีกใช่ไหม ก็เท่ากับ50 บาท1ห่อธรรมดา1ห่อ โอเคจบข่าว เออ มะขามมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มะม่วงมะขามไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เขาสั่งให้เสร็จแล้ว
คุณคิดได้ไงวะ มะขามกับมะม่วงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เอาหมูมาแช่น้ำหน่อย
หมดเลย เอาชาแล้วเก็บไหมเนี่ยแก้ว แล้ว ที่ก็ถูก แล้วความจริงก็ปรากฏ บอกอยู่บ้าน
เดี๋ยวไปก็เหงาอีกแก กลายไปเถอะ
กลับ สู่เคียง บายบาย โอเค บายบาย See you again. Thank you. Tomorrow you come back. Bye. No. จังใด จังใด อายกลับมาเจ้า แม่ เขา เจอ คำว่า บ่เป็น
สองห่อเป็น70
ลงน้ำ
โทษนะคะขอพี่บางน้ำ
เมื่อ ลง
โอ้ยเดินกลับไม่ไหวแล้ว
เลือกทางไป ที่ง
อร่อยไหม
ดงามกว่า ก็เลือกเข้าตา อยากแก่ใจอ้าย
แกร้องทั้งวันเลยอะตั้งแต่มายังไม่หยุดเลย
ก็แลกคำอำ
แต่เค็ม
มือเท้าตกไอ ไอ ขอ ย้อน
ผมแนะนำสั่งเป็นน้ำนะบะหมี่น้ำอร่อย
ขอความสั้น บอกเลิกตา
You should order egg noodle บะหมี่น้ำ It's egg noodle with clear soup. Very good.
ความเรา หลักฐานวันเก่า ทางในห้อง เรานั้น เหตุใด เรื่องต่างกัน ความ
จะเป็นนักร้องก็วะ
ฟ้า บอกว่า จังใด จังใด ไปดี จากนี้ในคำว่า เรา ที่บอกที่เอาอาย ผ่านมา ปากอายแน่นอน ที่เช็ดเองรอ ทุกหยดน้ำตา ส่งทางด้วยขอคำลา จบด้วยคำว่าอาย หักเจ้า
ลองชิมดิ
เด้อ ถึงสอง ถึงรักถึงสองเราจะไปกันบ่ได้ แต่จังใดอ้ายก็อยากให้น้องรู้ว่า อ้ายฮักเจ้าเด้อ
อืม
ตอนที่ความแย่
รสนี้เหรอวะ
เข้มไปเหรอคะ
ที่สีแดงชายแดนได้
แต่กินแล้วดีร้อนในแค่ร้อนในได้งัดเลยเนี่ย
มา พี่น้องเรา
อันนี้ต้มธรรมชาตินะ
เดือดร้อนมา
คอนี่หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยตอนนี้
เหรอ
ด้วยอุดมการณ์แยกดินและฟ้า
แต่กินแล้วดี
เออคอนี่เชื่อมเลย
ป่าไผ่บ้านเรา
แต่จริงอะถ้าเกิด
บัดนี้เงียบเหงา
ที่มันจะแสบปากมันจะ
ไรเทียงบินนา ใครใครเขาไม่อยาก
สู้เว้ย
ลูกหลานถามว่า
กับกลางวิเศษใส่แม่ง
ทำไม
ไม่หมดเลย
ตำรวจทหาร ครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงกรองเลือดนองถนน
พี่ขอน้ำซุปด้วยน้ำซุป
ระเบิดปืนไม่ของคน
ครับผม
ภายใน กี่ชีวิต ฮะ
เฮียขอน้ำซุปถ้วยหนึ่ง
ก็เอาเลยทำไมไม่เอาเสื้อขาวมาใส่อ่ะ อ้าวเสื้อใหม่เหรอเอาเองล้างนะ ปลาไม่ล้างด้วย ล้างคนเดียวแล้ว ไป เลือดไปหัวใจสดา
ขอบคุณครับครับผม
ความไทยถ้าไม่มีดา คงหมดความงามไม่มี พลัง
ว่างๆเธอส่งรูปให้ฉันหน่อยรูปที่ฉันกินบะหมี่ฉันจะอัพ
แล้วจะลม ปักใต้บ้านเรา
แบตฉันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ปล่อยความหวัง
ไปหมด
บินลาก็คงสิ้นหวัง
เฟซ
ต่อต้นยางควัน ดังไกล อ่ะไม่ลอกแน่
ขอบคุณมากครับที่ติดตามก็กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับการตะลุยแดกฮาที่เยาวราชครั้งนี้ก็น่าจะถึงตอนท้ายคลิปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว ไม่หรอกมัน
ก็ขอขอบคุณครับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามครับ
แต่ว่านี่ก็ลงนั่นเพราะว่าเมื่อวานฝนมันตกแรงอยู่
ขอขอบคุณจริงๆครับ
วันนี้โอกาสว่าถ้ามันตกแรงเนี่ยให้บนอยู่คุณ จะถอดเสื้อลุยคนเดียวเลยเอาเสียง ให้มันไหลไปตามน้ำเลยใช่ป่ะถ้าเราเปิดทางให้มันมันก็ไหล คือตอนนี้ที่มันไม่ไหลคือมันเป็นอย่างนี้ เรามา
สี่
มีขาว
Thank you so much for watching my video and to follow my vlog, and please subscribe. Just press here button to follow my video, and thanks every comment. All of this is always cheer me up.
ก็เฮียไปจองก่อนผมแล้วผมเลยไม่กล้าอาย แล้วพ่อไม่ไปเลยลูกไม่ไป ก็เฮียไปจองเฮียไปร้องก่อนผมแล้วผมก็อายสิ แล้วความหล่อมันงามกัน ความหล่องามลงหมดแล้ว สาวต้องสาวเต็มเลย อาอีอาอึ้มเต็มเลย
อร่อยมากครับสุดยอด
อาอึ้มอาอีอาอึ้มเต็มเลยล้อข้าง รอบเอว
ตรงมาแล้ว
ระวังนะ
แบบนี้ ตรงนี้กลับ ไปรถติด จ่ายตังค์เฮียไปแล้วนะ น้ำไม่
ตัวเล็ก
คอนี่เชื่อมเลยอะ
ได้ เอาแหละ
เค็ม ยาดีขมปาก คำจริงแสลงหูกินเข้าไป
125ตอน325แบงค์500เปล่าแบงค์พัน
แบงค์พัน
ถูกแล้วถูกแล้วคิดผิดเอง
แบงค์พันคิดผิดเอง
คิดผิด สู้แกไม่ได้
บ๊ายบาย
คำนวณผิดเอง
บ๊ายบายกล้องหน่อย